สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 64 อัปเดตราคาทองล่าสุดมารับชมรับฟังครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคารอบเช้าวันนี้กันนะครับ ซึ่งประกาศตามสมาคมค้าทองคำรอบเช้าวันนี้ อัปเดตครั้งที่ 1 ราคาทองไม่เพิ่ม ไม่ลดนะครับ ราคาทองคงที่ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% เป็นราคาของเมื่อวานปิดตลาด ซึ่งราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ 28,050 บาท ขายออกที่ 28,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,545 บาท ขายออกที่ 28,650 บาท ทองโลกโกสปอร์ตปิดตลาดไปที่ 1,780 เหรียญต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์อยู่ที่ 93.45 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 33 บาท 36 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือค่าบล็อกที่ทุกคนเรียกกัน ซึ่งราคาแต่ละร้านและโปรโมชั่นจะไม่เท่ากัน บางร้านซื้อตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไป จะไม่เสียค่าพรีเมียมหรือค่าบล็อกครับ ราคาตรงนี้จะเป็นราคาเฉลี่ยของแต่ละร้านนะครับ จะไม่เท่ากัน ครึ่งสลึงขายออกที่ 3,769 บาท 1 สลึงขายออกที่ 7,288 บาท รับซื้อที่ 7,013 บาท 2 สลึงขายออกที่ 14,325 บาท รับซื้อที่ 14,025 บาท 1 บาทขายออกที่ 28,400 บาท รับซื้อที่ 28,050 บาท 2 บาทขายออกที่ 56,550 บาท รับซื้อที่ 56,100 บาท น้ำหนัก 5 บาทขายออกที่ 140,750 บาท น้ำหนัก 10 บาท ขายออกที่ 281,500 บาทครับ ต่อไปนี้จะเป็นราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับลวดลาย โปรโมชั่น และส่วนลดครับ ราคาที่แสดงอยู่นี้จะเป็นราคากลางโดยเฉลี่ยหลายๆร้าน มารวมกันเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ครึ่งสลึงขายออกที่ 4,119 บาท รับซื้อที่ 3,269 บาท 1 สลึงขายออกที่ 7,938 บาท รับซื้อที่ 6,688 บาท 2 สลึงขายออกที่ 15,475 บาท รับซื้อที่ 13,575 บาท 1 บาทขายออกที่ 29,950 บาท รับซื้อที่ 27,545 บาท น้ำหนัก 2 บาทขายออกที่ 58,800 บาท รับซื้อที่ 55,000 บาท น้ำหนัก 5 บาทขายออกที่ 144,550 บาท รับซื้อที่ 139,150 บาท และทองรูปพรรณน้ำหนัก 10 บาท ขายออกที่ประมาณ 286,200 บาท และรับซื้อโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 19,400 บาทครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ